จริงๆแล้วเรามีหน้าที่ทำเพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วย เพราะอะไร เพราะเราอยู่ในโครงสร้าง ที่ไม่ว่าเราจะพยายามแค่ไหน แต่เราก็ยังเบียดเบียนผู้อื่นอยู่ดี ภายใต้โครงสร้างสังคมที่มันถูกสร้างมา อันนี้มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องที่พระพุทธองค์ท่านตรัสว่าฆราวาสเนี่ยคือทางมาแห่งธุลี เช่นสมมติว่าคุณเปิดร้านอาหารสองร้าน ถ้าร้านคุณขายดีร้านนี้ต้องขายไม่ดีถูกไหม ถ้าจะมองในแง่ธุรกิจเออมันไม่ได้เบียดเบียน แต่ถ้ามองในแง่สรรพสัตว์อย่างเงี้ยบางทีมันก็ อาจจะ ไม่แน่ใจว่ามันว่ามันไม่เบียดเบียนร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่อย่างเงี้ย มันก็อาจจะมีบ้างที่เกิดการเบียดเบียนทำให้เขาขายไม่ได้อย่างเงี้ย แต่เราแต่การที่คุณทำร้านขายดีไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ เพราะว่าเราอยู่มาในสังคมที่มัน ที่มันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่สังคมพระศรีอริยเมตไตร เช่นพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยพระพุทธองค์ท่านบอกว่าต่อไปหลังจาก ในยุคสมัยของท่านเนี่ยก็เป็นยุคพระศรีอริยเมตไตรตำนานว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็มนุษย์เกิดมาเนี่ยแต่ละคนก็เกิดมาเพื่อสั่งสมบารมีธรรม ก็ไม่ค่อยมีคนคนที่หลากหลายเท่าไหร่ หมายความว่าทุกคนเนี่ยจะมีจิตใจในระดับคล้ายๆกัน คือเป็นจิตที่สละละวาง แต่ในยุคสมัยนี้ก็อาจจะมีจิตใจหลายแบบนะครับ ทั้งจิตที่คิดอยากจะได้ จิตที่คิดจะให้ จิตที่ให้มาก จิตที่ให้น้อย จิตที่อยากได้มาก อยากได้น้อย อย่างนี้เป็นต้นนะครับ มันมีความแตกต่างหลากหลาย